รถแต่งเรียบร้อย
นี่รถพร้อมใส่เท่าไหร่จักแสน
หกแสนครับ
เอาคือมีแต่เขา ฮะ
หมูมันคาบเข่ามาหรอวะ
คือมีเขานำ
เขาไปลองเกี่ยวเข่ามาเขาทำเส้นเขาไปลองเกี่ยวเข่าจากของห้าไร่
แล้วก็ถอดคอ
แล้วก็ทอดแล้วก็ใส่เขาเกี่ยวโกด
เอา เอาสักมันเฮ็ดจังซี่บ่
ไหน
มันเปลี่ยนปากไปเด้
นี่ดิ
น็อตก็ว่าน็อตสามตัว
แล้วคือมีเขาตรงนี้
ไหน
เขาเปลี่ยนจังซี่บ่
นี่ชุด
บ่มันคือมีเขาคือเขาค่าคอ
เขาไปสอบมาแล้วเขาไปลองเกี่ยว เขา แล้วก็มาใส่นี่คืน
อ๋อ สับไว้มาตรฐานเลยครับ
แข็งโป๊ก
แข็งโป๊กใช้ตายครับ
ของแท้
เออเจ้าท้ายคันนี้แล้วนี่ก่อยพาไปท้ายซักอยู่มึงนี่คันหนึง
ใส่จนลืม เออรุ่นเดียวกันนี่กำลังเกี่ยวอยู่ใน
อันนี้ เอส สองร้อย
หลังโรงเรียนน่ะ
หลังเรียน
ซื้อมา
โรงเรียนนักการ
บ่ทันได้ออกงานอยู่
ทางขึ้นมานั่น
รถเก็บมาทุกจุดแล้วครับ
เกี่ยวเกี่ยวอยู่หลังเรียนเลย
อีฟเทอร์โบเมียเทอร์โบก็ใหญ่แท้ เขาใส่ จี แปด เลยเหรอเนี่ย นั่น จี แปด ผมว่า จี แปด นั่นนี่ เนี่ย เจ โอ ห้า ซี ครับตัวนี้เป็น เอ่อสี่สูบ สี่สูบปั๊มสาย สดสดร้อนๆครับ กำลังมาจอดบ้านครับ เท่าไหร่แท้
หกสิบ
หกสิบ ขายต่อป่ะนี่ เอาขายค่าโค้งนี่แหละครับขายอย่างเดียว
มาแต่ลงรถเนาะ สื่อต่อแล้ว
ซื้อเลยเสียตังค์มาซื้อต่อครับ บ่พองานครับ
เอาบ่ทัน
เอางานมาท่านครับ
แกมาจักคนมาเจ้า
แกเขาลูกน้องแกมาหมดเลย แกมาที่ฝนตก
โซ่ตึงเปี้ยครับ เขาตึงไว้ครับโซ่
พี่ชายแกมั้งครับลงมาเจ้า
โรลเลอร์เปลี่ยนเป็นบางลูก
พี่จอย
แต่มันได้โซ
แม่งหัวเดินเดินอย่างเร็วเลย
โซ โซมันดี
ตัวตึงเปี้ยเลยวะ เขาตึงนะ
ก็เพิ่นไปเช็คมา
บอกเขาตึง
เขาเก่ง
เขาเก่งเลยนะโซ่ตึงเปี้ย
ลูกชายแกบอกว่าเดินได้ไม่เป็นไรเหมือนกันไม่ต้องคายดอก
บอกเพิ่นไป
ตุ้มตามขึ้นครับเบิ้งตุ้มตาม
เพิ่นไปเฮ็ดมาแล้วบ่มีคนขับ
ลองขับเบิ้งนี่ ฟ้าอุ้มบ่ต้องพับเลยมันบ่นี่
เขาได้ขับคันใหญ่แล้วเขาเคยขับคันน้อย
หือ
อย่าว่ามันร้องขับมันบอกคอยมือเจ้าทำไมพ่อไม่ซื้อไว้หนูขับอันน้อยพ่อขับอันใหญ่
เออพ่อก็ลวงพ่อ มึงต้องเรียนดอกมึงปสามแค่นั้นแหละ
ก็มันใหญ่ออกหน้าบ้านเนาะมือเจ้าแล้วทำไมพ่อไม่ซื้อไว้ให้หนูขับอันนี้
อืม เนาะ ถูกจะตายเนาะ บอกพ่อมึงซื้อ เอาเจ็ดแสนไปซื้อต่อเดี๋ยวนี้ไป ให้กำไรแสนหนึ่งเลย
ผมจะไปหาที่ไหนอีกจะเสีย
แต่สร้างมันเขาซื้อมันๆซื้อ ราคา น่ารักไหมครับ
ผมจะไปหาที่ไหนได้
หกแสนก็ซื้อมาหกแสนครับ สภาพนี้สวยไหม ปีเดียวข่อยบรรลุรถสดมากคันนี้จอดครับ
นี่คือดูแค่นี้
แต่เขาก็ทำเข้าท่านะดูระบบต่อเขาเป็นหน้าแปลนดุม เนี่ยเปลี่ยนได้ เขาไม่ได้ต่อพร่ำเพรื่อนะ นี่
คันที่ไปดูเมื่อวาน
ปากข้าวโพด
คันที่ไปดูเมื่อวานคันที่เขาดูตอนที่ว่าก่อนจะโทรหา
ดู
เขา
ฝาครอบเขาเป็นแบบสปริง
ที่ทาง แกในเป็นซักกับทักเป็นหลานพ่อ ไปดูของเขาเขาแบบเป็นเป็นซักตัวใหม่ ตอนเขาปีสามอยู่เลยนะ
ก็เอาเจ้าของของพี่ของพี่สามเข้าสี่
ขายต่อครับ เอาเจ็ดสิบเด้อ เดี๋ยวไอ้บอกคนมาซื้อ ขายต่อเลยครับซื้อมาหกสิบบ่ตัวน้ำ
อืม
สิขายเจ็ดสิบ
เพิ่งเพิ่งลงมาเช้านี่
แน่น
ลงมื้อเช้านี่มันนี่
นี่นี่ทางพระท่านเศร้าห่อนได้นี่ บ่ท่านได้พ่อสองชั่วโมงอยู่ ซื้อมานี่ขายต่อครับเจ็ดสิบ คันบ่เอาเสียตังค์สิมัดจำให้ลูกชายขี่เล่น ถ้าพ่อซื้อให้มึงต้องมาไปโรงเรียนนะเอาบ่ เศร้าเรียนเลย
ตัวเตโซอยู่ในกล่อง
รถข่อยใหญ่กว่านี้ใส่โซ่หกสิบเนาะอันนี้แปดสิบ
อายเขาบ่ล่ะเล่นได้ล่ะ
แล้วข่อยก็ยังงึด
เออสู่ซักเขาบ่
เบิ่งแกนเขาบักอย่างใหญ่น่ะ นี่แกนตัวนี้
เท่านะ
อืมแกนเท่า
เขาเปลี่ยนบ่ เขาเปลี่ยน
แม่นแปลงแล้ว แต่ก่อนน่าจะเป็น
ใส่นิ้วหกพุ่นน่ะ
สองศูนย์เจ็ดเนาะสองศูนย์ห้า
นี่มันสองศูนย์เก้านิ้วหกเลย
สองศูนย์แปด คือเก่า
แปดจะได้เบิ่งเผาแล้วไปหยัง
เก่าเก่า
นิ้วหกพุ่นน่ะ บ่มีขาด
ลงเกี่ยววันไหนน่ะ
ก็รอดูกัน
ตาไปเกี่ยว
ผมเจ้าของอยู่ทางไหนดิ
ของผมก็นั่นดิพี่เห็นถ้าพี่เขามาจากน้องรักพี่เห็นแทงน้ำไหมขวามือเอ้ยเขามาจากเจ้าพี่ แทงน้ำมันจะเป็นแทงน้ำสูงกันหนึ่ง
อยู่ทางขวา
ใช่ แปลงตรงผ่านแทงน้ำ
เออฝั่งซ้าย
ขายต่อครับ
ที่ว่ามีบ้านเขาอยู่ตรงนั้นหน่อย